ถ้ามาสำนักนี้เรียนสติถูกแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียนสติถูกแน่นอนและสติเป็นสภาพธรรมที่นึกไม่ใช่สภาพธรรมที่เห็น จงเข้าใจให้ถูกนะคะว่าสติคือสภาพธรรมที่ทำหน้าที่ในการนึกเท่านั้นไม่ใช่ทำหน้าที่ในการเห็น ฉะนั้นเวลาที่เรานึกมาที่กายเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งๆมันมีอาการรู้สึกทันทีเลยที่กายแต่อาการที่เห็นที่มันมีอยู่ณตอนนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นอาการของสภาวะทิฏฐิ ฉะนั้นถ้านึกมาที่กายแล้วเกิดอาการเห็นกายเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่ได้นึกมาที่กายแล้วยังไม่รู้ว่ามีสติแต่มีอาการเห็นนั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะทิฏฐิแปลว่าเห็นโอเคไหมคะ ท่านเข้าใจไหมอย่างเช่นตอนนี้เรามีอาการเห็นจริงไหมคะแต่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติณเวลานี้เป็นไงอาการที่เห็นตัวนี้เป็นเรา ฉะนั้นอาการเห็นตัวนี้เป็นเราเนี่ยถามว่าลูกตาเห็นหรือใครเห็น ลูกตาไม่ได้เห็นถูกไหมคะวิญญาณไม่ได้เห็นแต่วิญญาณนั้นทำหน้าที่เห็นแจ้งกระทบรูปารมณ์เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยเวลาวิญญาณทำหน้าที่กระทบปุ๊บแล้วเขาดับจะมีสิ่งหนึ่งที่เห็นอยู่ ฉะนั้นถ้าไม่เจริญสติการเห็นนั้นเนี่ยเป็นนามธรรมตัวที่เห็นน่ะมันว่างเปล่ามันไม่มีตัวตนมันเป็นนามธรรม ตัวที่เห็นตัวนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่ถ้าท่านมีสตินึกมาที่กายปุ๊บเห็นไหมคะเกิดความรู้สึกขึ้นมาและมีสติแล้วเกิดภาวะการเห็นกายภาวะตัวนี้เป็นสัมมาทิฏฐิแหละ แล้วท่านรู้จักสติจริงๆเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น พอเกิดสิ่งหนึ่งปุ๊บสิ่งหนึ่งก็แวดล้อมเข้ามาเลยนะคะแวดล้อมเข้ามาเลยเช่นเวลาที่เรานึกถึงกายปุ๊บเกิดความรู้สึกปั๊บมีการเห็นแวดล้อมเข้ามาไหมคะ แวดล้อมเข้ามาเป็นสัมมาทิฏฐิไหมเป็นสัมมาทิฏฐิการเห็นที่ถูกต้อง เพราะว่าในขณะนั้นพอสตินึกถึงกายได้ปุ๊บวิมุตติตั้งขึ้นนะ นิพพานตั้งขึ้นในขณะนั้นตัณหาไม่มีในขณะนั้นๆที่สติปรากฏแต่ถ้าสติดับไปเนี่ยนะคะถ้าท่านยังไม่ได้ทำชำระจิตเข้าถึงวิมุตติเนี่ยกิเลสก็จะเกิดขึ้นอยู่ กิเลสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหากว่าท่านทำไปจนกระทั่งถึงวิมุตติแล้วได้เข้าถึงสภาวะของพระอริยะปิดประตูอบายได้แล้วเนี่ยนะคะณเวลานั้นเนี่ยท่านจะมีสติมาที่กายตลอด เห็นไหมอย่างเมื่อวานคุณการบอกว่าอาจารย์คะทำไมมันไม่ออกไปไหนเลยมันเห็นแต่กายตลอด <laughs> เมื่อไหร่ที่เราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ยได้เป็นพระอริยะแล้วเนี่ย มันสติมันจะไม่ขาดไปเลย มันจะอยู่ที่กายนี่แหละอยู่แล้วเฉยอยู่แล้วเฉยอุเบกขาจริงไหมคะ มันจะไม่ไปเอื้อมที่จะไปยึดสิ่งนู้นสิ่งนี้เลยเพราะมันรู้ว่าถ้าจิตออกเมื่อไหร่มีภพเมื่อนั้นจริงไหมคะ ฉะนั้นมันก็เลยอยู่กับอุเบกขาแล้วก็วางเฉย แล้วก็ศึกษาอารมณ์นั้น ว่าไม่ใช่เรายังไงจริงไหมคะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ